มีใครเคยโดนบูลลี่รอยสักไหมคะ นกยุงก็โดนค่ะ คือนกยุงอะสักที่มือ ก็จะชอบมีคนมาบอกว่าสักมือขนาดเนี้ยดูเป็นผู้หญิงน่ากลัว หรือไม่ก็เอาปากกามาเขียนมือเล่นทำไม ใครเอาอะไรมาเขียนมืออะคือมันเป็นรอยสักที่เราไม่ชอบอยู่แล้วอะยิ่งโดนคนมาพูดแบบนี้คือนกยุงไม่มีความมั่นใจอีกเลยค่ะ
ไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมถึงไม่ชอบรอยสักนี้
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นกยุงมีพี่ฮันโซฮีเป็นไอดอล เราก็ลบมันออกไปเลยสิคะ นี่เลยค่ะ นกยุงเลือกมาลบรอยสักที่ Dr.TATTOF นั่นเองค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเขามีประมาณ สิบ สาขาเลยนะคะ นกยุงก็มาทำที่สาขาพมนาดชั้น สาม ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าคลินิกแล้วนะคะ จริง นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในคลินิกนะคะ สวยสะอาดแล้วก็ดู luxu มากๆเลย ต่อกันด้วยห้องนี้เลยค่ะ ห้องที่เราจะมาเลเซอร์กันนะคะ ทางคลินิกเขาก็จะใช้เครื่อง PicoWay Laser ตัวนี้เลยนะคะ ในการลบรอยสัก หลังจากลบแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดรอยแผลเป็นแน่นอนค่ะ มาที่ขั้นตอนแรกกันค่ะ พี่พนักงานเขาก็จะทายาชาให้ก่อนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างรอจะไปทานข้าวก็ได้หรือว่านั่งรอในคลินิกถ่ายรูปเล่นชิลๆได้เลย ครบเวลาแล้วค่ะ พี่พนักงานเขาก็จะเช็ดยาชาออกให้นะคะ แล้วเราก็ต้องใส่แว่นตาก่อนเลเซอร์ด้วยค่ะ มาถึงขั้นตอนเลเซอร์แล้วนะคะ เขาก็จะมีลมเย็นๆเป่าให้นะคะ เพื่อบรรเทาความเจ็บค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม นิดนึงนะอยากพักบอกได้เลยนะคะนิดนึงนะ
หลังจากเลเซอร์เสร็จนะคะ พี่พนักงานก็จะทายาแก้อักเสบให้ตรงที่ลบรอยสักไปค่ะ หลังจากนี้ก็ห้ามโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการบวมแดงเล็กน้อยหรือมีตุ่มพองขึ้นตรงบริเวณที่เราเลเซอร์ไปนะคะ ก็ต้องคอยทายาแก้อักเสบทุกวันให้ครบ เจ็ด วันค่ะ แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นจนแผลหายดีค่ะ อยากลบรอยสักต้อง Dr.TATTOF เลยค่ะ